โอ้ร้อนขออนุญาตนะครับท่านผู้ชมวันนี้เราจะพาทัวร์ตลาดไทยนะครับ ตลาดผลไม้ นอกนะครับผมเพราะว่าแฟมกินผลไม้ในไทยไม่เป็นเฮ้ยไม่ใช่ล้อเล่นนะครับผม อยากกินเชอร์รี่ครับเชอร์รี่ไปตามมา ถึงข้างในแล้วครับผมพอยังชั่วนะฮะ เรามาดูว่าวันนี้เราจะได้ผลไม้อะไรติดไม้ติดมือกลับบ้านกันบ้างนะครับ บักแอปเปิล245 บาทครับผมใครอยากฝากแฟ้มนะครับผม ได้เลยฮะโทรมาวันนี้จะมีตังค์ซื้อกลับบ้านไหมนะ ลูกไหนนะครับผม พอดีแฟ้มเห็นนะครับ ยูทูบเบอร์ท่านหนึ่งนะครับผมรีวิวลูกไหนอยู่ที่ต่างประเทศแล้วบอกโอ้โหอยากกินมากเลยว่ามันจะรสชาติยังไงนะครับเป็นครั้งแรกเลย ลูกไหนนะครับพี่น้องลูกไหน เรามาดูกันนะครับราคาพอแตะต้องได้นะครับ220 บาทนะครับ ใครอยากทานผลไม้นะครับซึ่งเป็นผลไม้ต่างประเทศนะครับก็แนะนำเลย ตลาดไทยที่เดียวครับหรือตลาดสี่มุมเมืองก็ได้นะครับเลือกเอาโอเคมาแล้วนี่คือลูกไหนเรานะครับที่เราจะเอานะครับผม ขอดูหน่อยนะครับ นี่คือลูกไหนนะครับ กินกันไหมครับผมดูนี่ลูกไหน เดี๋ยวแฟมจะรีวิวรสชาติอีกทีนะครับว่ามันเป็นรสชาติยังไงนะครับครั้งแรกเหมือนกันนะครับกับการมาซื้อลูกไหนนะครับ ได้แล้วครับลูกไหน ไปลุย แล้วนะครับผม เมื่อกี้มีลูกไหนนะครับอันนี้เราได้องุ่นอีก เข่งหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันว่าผลไม้นอกกับผลไม้ไทยนะครับผม ใครจะเจ๋งกว่ากันนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีแฟนๆทุกๆท่านด้วยนะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับตอนนี้นะครับเราก็ถึงบ้านกันแล้วนะครับวันนี้ที่เราบอกกันที่ตลาดผลไม้นะครับว่าเราจะมารีวิวกันว่าแฟ้ม ชอบผลไม้ไทยหรือนอกมากกว่ากันนะครับผมอันนี้นะครับเป็นลูกอะไรนะฮะ อันนี้คือลูกไหนครับผมลูกไหนเนี่ยแฟ้มซื้อมาวันนี้1ลังนะครับผมในราคา ถูกมาก220 บาทโอเคพร้อมกันหรือยังครับ พร้อมแล้วนะ เดี๋ยวแฟมจะชิมกันไม่เคยกินครับผมต้องบอกว่าเป็นครั้งแรกที่กินลูกไหนนะถ้าใครอยากจะทานผลไม้นอกนะครับผมนำเข้าเลยมีทั้งเชอร์รี่มีทั้งลูกพรุนหลายชนิดเลยครับผมมีทุกอย่างครับผมที่ตลาดไทยนะครับเป็นตลาดผลไม้ต่างประเทศนะครับวันนี้แฟมก็ไปจัดมาแล้วคือลูกไหน แล้วไหนล่ะ กันนี่ไง โอเคครับ แล้วก็องุ่นครับองุ่นนี้จากเชียงใหม่บ้านเรานะครับผมมาเขาบอกว่าแฟ้มถามวิธีการกินมาเขาบอกว่าเราจะกัดแบบนี้เลยก็ได้ หรือ เราจะหั่นแบบนี้เลยก็ได้นะครับ ชิ้นแรก ยังไม่ชัดเจนครับผมว่ามันอร่อยหรือเปล่า ชิ้นที่สอง แฟ้มมาปาดตรงที่มันรู้สึกว่าตรงนี้มันมีรอยช้ำมันค่อนข้างที่จะหวานมากกว่าอีกซีกหนึ่งที่แฟ้มปาดนะครับผมอันนี้แบบว่าใช้ได้เลย นี่ครับเนื้อข้างในมันเป็นแบบนี้ สำหรับแฟ้มกินนะ คล้ายๆชมพู่บ้านเราครับผมแต่รสชาติไม่หวาน รสชมพู่นะครับ ที่ค่อนข้างออกจะเป็นเปรี้ยวๆเดี๋ยวแฟ้มจะลองกินแบบ ปอกเปลือกแล้วกันเนาะเนื้อมันเป็นคล้ายๆเนื้อละมุดบ้านเรา อีกอรรถรสหนึ่งเลยครับผม เนื้อค่อนข้างที่จะหวานไม่มีเปรี้ยวเลยมีนิดเดียวนิดเดียวครับผม แฟ้มรู้แล้ว ความเปรี้ยวน่าจะเกิดจากผิวเปลือกของมันนี่แหละครับถ้าใครชอบกินเปรี้ยวๆ แล้วก็มีพริกเกลือน้ำตาลพริกป่นนะครับผมพริกเกลือบ้านเราน่าจะเหมาะเลยสำหรับคนที่ไม่ปอกเปลือกนะครับเดี๋ยวเรามาชิมองุ่นกันนะครับว่าองุ่นชนิดนี้ เป็นอย่างไรนี่นะครับ แฟ้มซื้อเป็นลังนี้ 2,700 บาท เรามาชิมดูว่าราคากับรสชาติ พอคุ้มไหม รสชาติของมันคุ้มมากๆครับท่านผู้ชมจะบอกว่าองุ่นชนิดนี้ที่เป็นองุ่นเชียงใหม่เนี่ยสีเขียวนะครับผมอร่อยมากหวานมากมันหวานแบบจนแสบคอเลยครับ ถือว่าคนที่ชอบกินหวานเนี่ยอันนี้ตอบโจทย์ที่สุดครับผมผลไม้ของไทยเราเองนะครับ อร่อยอร่อยอร่อย ผลไม้2ชนิดนี้นะครับผม คือมันเป็นคนละชนิดอยู่แล้วนะครับถ้าจะให้เลือกเราเลือกไม่ถูกอยู่แล้วแหละแต่แฟ้มเลือกกินผลไม้ไทยมากกว่าเพราะว่ารสผลไม้ไทยค่อนข้างที่จะหวานจัดจ้านแล้วก็เด็ดจับใจครับผมส่วนลูกไหนก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะครับสำหรับคนที่ชอบเบาๆแบบ ไม่หวานมากแล้วก็ มีความที่แบบเปรี้ยวๆอยู่ในรสชาติด้วย ลูกไหนเลยครับผมก็แฟ้มซื้อของติดไม้ติดมือมาด้วย เดี๋ยวเราจะมากิน มันนึ่งนี้นะครับเป็นเมนูที่ เหมาะกับคนที่ลดความอ้วนมากๆเลยนะครับนี่คือมันญี่ปุ่นนะครับ นึ่งนะครับผมไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำเชื่อมไม่ใส่กะทิแต่ที่ร้านเขามีให้มานะครับแต่แฟ้มไม่ใส่เพราะว่า มันดึกแล้วแล้วมันก็มืดแล้วนะครับผมเรากินแบบนี้เลยนะครับมาทานด้วยกันนะครับท่านผู้ชม อร่อย เยี่ยมไปเลย วันนี้นะครับก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับยังไงแฟมก็ขอฝากกด Like นะครับกด Subscribe กด share แล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับผมกดกระดิ่งกริ๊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 งแล้วก็จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของแฟมนะครับยังไงก็ฝากยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆคนนี้ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ